สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำการพูดคุยเบื้องต้นกับเชลซีเรื่องการคว้าตัวมาเตโอ โควาซิชกองกลางชาวโครเอเชียแล้ว ภายหลังการหารือกับนักเตะที่คาดว่าไม่น่ามีปัญหาสกายสปอร์ตสื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดการเจรจาเบื้องต้นการคว้าตัวโควาซิชกับทางเชลซีไปแล้ว แต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้ โควาซิชถูกคาดการณ์ว่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ย้ายออกจากเชลซีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ซึ่งเป็นไปตามการมาของผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างมาริซิโอ โปเชติโนที่จะเข้ามาจัดการทีมที่ปัจจุบันมีนักเตะมากจนเกินไป อีกเหตุผลสำคัญคือโควาซิชกำลังจะหมดสัญญาในทีมสแตมฟอร์ดบริดจ์ปี 2024 และผู้เล่นไม่มีแนวโน้มที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่ นั่นทำให้ตกเป็นที่ต้องการของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มองว่ามิดฟิลด์โครแอตมีลีลาการเล่นที่เนียนตาทั้งการครองบอลและเลี้ยงบอลเหมาะกับสไตล์ของทีมเป๊ปกัวเดียล่าเป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้เชลซีอนุญาตให้แมนเชสเตอร์ซิตี้พูดคุยกับโควาซิชไปแล้ว และเชื่อว่าการหารือไม่น่ามีอุปสรรคใดๆ เพราะนักเตะมีใจอยากไปเล่นกับทีมแชมป์ premierleague แม้ว่ามีความสนใจจากบาเยิร์นมิวนิกเข้ามาร่วมด้วยก็ตาม หลังจากนี้ก็เหลือแค่การตกลงค่าตัวของกองกลางวัย 29 ปีระหว่างแมนซิตี้กับเชลซี ที่มีปัจจัยสำคัญในการต่อรองราคาค่าตัวก็คืออายุสัญญาที่เหลือเพียง 12 เดือนสุดท้าย มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้มีการเติบโตทางมูลค่ารอบปีที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นถึง 18% ผลจากความสำเร็จบนสนามและรายได้เรื่องลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด โดยลุ้นโตสูงสุดทะลุ 25% กรณีสร้างประวัติศาสตร์ทริปเปิลแชมป์เริ่มจากสุดสัปดาห์นี้ มีรายงานจากสื่อด้านการเงินการธนาคารอย่างฟรอปที่ประเมินมูลค่าสโมสรแมนซิตี้เวลานี้ราว 5,000 ล้านเหรียญสหรัฐ นับว่าเติบโตขึ้นจากช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว ซึ่งตัวเลขอยู่ที่ราว 4,003 ล้านเหรียญสหรัฐ แม้ว่าต่อให้เวลานี้แมนซิตี้กำลังเผชิญการตรวจสอบจาก premierleague อังกฤษเรื่องกฎความโปร่งใสทางการเงินก็ตาม ส่งผลให้แมนซิตี้เข้ามาอยู่ลำดับที่ 5 ของทีมฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงสุดของโลก รองจากลิเวอร์พูลที่มีมูลค่า 4,025 ล้านปอนด์ บาร์เซโลนา 4,055 ล้านปอนด์ แมนยูไนเต็ด 4,082 ล้านปอนด์ และเรอัลมาดริด 4,088 ล้านปอนด์สำหรับรอบปีที่ผ่านมาเรือใบสีฟ้ามีกำไรมากสุดในโลกถึง 140 ล้านปอนด์ นำสู่รายได้สุทธิ 655 ล้านปอนด์ ส่วนหากเปรียบเทียบรอบทศวรรษมูลค่าทีมของแมนซิตี้เพิ่มมากถึง 481% เมื่อเทียบกับปี 2014 ที่ยังมีมูลค่าอยู่ที่ 690 ล้านปอนด์ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เซอร์คิโอ อาเกวโร ระบุในซีซั่นหน้าอาร์เซนอลกับแมนยูไนเต็ดจะมีลุ้นแย่งแชมป์ลีกกับแมนซิตี้ แต่ก็บอกว่าเรือใบสีฟ้ามีโอกาสที่ดีที่จะได้แชมป์ลีก 4 ซีซั่นติดเหมือนกัน เซอร์คิโอ อาเกวโร อดีตยอดกองหน้าชาวอาร์เจนไตน์แสดงความคิดเห็นว่าอาร์เซนอลและแมนยูไนเต็ดจะเป็นคู่แข่งที่อันตรายต่อแมนเชสเตอร์ซิตี้สำหรับการลุ้นแชมป์ premierleague อังกฤษในฤดูกาลหน้า เรือใบสีฟ้าเพิ่งได้แชมป์ลีกในฤดูกาล 2022-2023 จนทำให้พวกเขาได้แชมป์ลีกเป็นซีซั่นที่ 3 ติดต่อกัน ซึ่งหลายคนก็มองว่าแมนซิตี้ยังถือเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะซิลแชมป์ลีกในฤดูกาลหน้าอยู่ โดยอาเกวโรได้กล่าวถึงเรื่องนี้เอาไว้ว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยังเป็นแคนดิเดตที่มีลุ้นแชมป์ลีกในฤดูกาลหน้า พวกเขาแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นทีมที่ดีที่สุดใน premierleague พวกเขามีสไตล์การเล่นที่ชัดเจนมากๆ จนทำให้ทีมได้แชมป์ลีก 3 สมัยติดต่อกัน ซึ่งนั่นเป็นความสำเร็จที่ทำได้ยากมากๆทำไมถึงไม่ควรจะคิดว่าพวกเขามีโอกาสได้แชมป์ลีกอีกสมัยกันล่ะ แน่นอนว่าเป๊ป กัวเดียล่าจะทำการปรับแต่งทีมต่อไปตามที่เขามองว่ามันจำเป็นต้องทำเพื่อที่จะทำให้ทีมมีศักยภาพดีพอที่จะได้ลุ้นแชมป์ ที่ผ่านมาเขาก็ทำอย่างนั้นอยู่ทุกฤดูกาล แต่นี่คือ premierleague และนี่คือฟุตบอล มันจะมีหลายทีมที่พยายามจะโค่นพวกเขาลงจากบัลลังก์ให้ได้ ผมคิดว่าอาร์เซนอลสร้างรากฐานที่สำคัญมากๆขึ้นมาด้วยการใช้นักเตะดาวรุ่งหลายคนที่ยังสามารถเล่นได้อีกนาน มิเกล อาร์เตต้าจะพยายามเสริมขุมกำลังของเขา และจะเป็นหนึ่งในคู่แข่งสำคัญสำหรับการลุ้นแชมป์ในฤดูกาลหน้า เราต้องไม่ลืมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วย ตอนนี้พวกเขากลับมามีสปิริตในการชิงชัยที่ดีแล้ว และจะเป็นหนึ่งในทีมที่อยากคว่ำแมนซิตี้ให้ได้มากที่สุด เซอร์จิโก อาเกวโรกล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ